นี่บ่เตียง
จื่อบ่ได้
มา เดี๋ยวมันกะเพิ่นว่าสิลงมาสระผมอยู่
บ่ลงมา
เดี๋ยวสิ
เอิ้นลงมานั่งเล่นกันจ้ะ
นั่งกันก็ได้
อย่าห้ามตัดผม ห้ามสวย
ไป เอ้ย ไป มึงได้ไปอยู่ห้องแอร์เย็นเจี๊ยบเลยไป ฮะ มีแมวด้วย มีหมาด้วย ไปค่ะ ไปอยู่ในห้องแอร์ปะ ตอนนี้สาวทองกลับมาฮอดร้านเสริมสวยอรพินเนาะ ว้า ดีใจ ดีใจ มันไหมลูก ไปเบิ่งแมวหน่อยปะ มีแมวน้อยตัวหนึ่ง มา มา แม่สระผมให้ปะ สบายดีเด้อ บัดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กลับมาฮอดประชาชื่นซอย 8 แล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดก็งอแงบัดนี้ นอนบ่เต็มอิ่ม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าไปหาไอ้จุ่มปะ ไอ้จุ่มกำลังสระผมคุณนายเลย คุณนาย
คนหลาย
คุณนาย คุณนายซอย 12 มาสระผม มาลูก มาอยู่ห้องแอร์พี่ปะ
ลงมาก็ได้ฮะ
โอเค ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
เออ ให้พ่อเตียงอุ้ม อุ้ม
เออ พ่อเตียงอุ้ม ได้ พ่อเตียงอุ้ม มากับบ่าวเตียงเนาะ มื้อนี้สบายดี
เอาพ่ออุ้มบ่ลูก
บ่าวเตียงพามาเล่น พี่น้องเอ้ย
อ๋อ ยังขี้ได้ ขี้ได้เลย ขี้ได้เลย ขี้ได้
ไป วันนี้ มีไก่ย่างกินด้วย เอ้า ไอ้เตียง เตียง เดินหน้ารถแน่ เจ้าของบ้านเพิ่นมาเลย
โอเค
เอ้ย ไปจอดข้างหน้าพุ่น หรือว่าจอดหน้าบ้านเรื่อยแล้วก็ได้
โอเค โอเค
มาลูกมาให้พ่อ
เออ
ไป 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 ถอยรถก่อน เจ้าของเรามาแล้ว หายง่ายไหม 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 นี่ลูก
ลูกชายเขาไม่ได้มานำหมอ
บ่เพิ่นบ่มา
โอ้ยแป๊บเดียวสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะกันลูก สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะแป๊บเดียวเนาะสวัสดีค่ะ งามคือเก่าเนาะ
ใช่ สวัสดีค่ะเจ๊
อ๋อที่แต่ก่อนเป็นช่างอยู่ที่นู่น
ค่ะ
อ๋อ
ใส่เจ๊จุ่มนะเจ๊จุ่มสบายดีป้า
อืม
คุณยายนี่เดือน
เจ๊ดัดผม
5 เดือน 6 เดือน
พี่น้องอีกแล้วบ่
ยังเหมือนเดิมนะเจ๊
อ๋อค่ะ
ยังสวยเหมือนเดิม นี่นี่นี่เบิ่งในแมวนี่ลูกเห็นบอก อุ้ยเอาออกกวดนมเนี่ยบ่น่ารักเลย ฮะ
โอ้ยังไม่เลิกขวดนมเหรอ
ยังค่ะ
หลานเนี่ยก็2 ขวบว่า
ไปถามยายดิไปถามยายไปถามยายว่าเป็นยัง
ขวบกว่าก็เลิก
เดี๋ยว
ยายให้เลย
เอายายให้ตัวหนึ่งหยิบมาเลยลูกเอายายให้ตัวหนึ่งหยิบมาเลยลูกเอาตัวไหนเอาเลยเอาแมวเร็ว
เลือกเลือกเลือกเลย
เลือกว่าเนี่ยมีหลายอย่างเลยอ๋อ
ยายให้ตัวหนึ่งเอา
พอเห็นแมวเหรอตาใสเลย
อืม
เออ
อย่า
อันเนี้ย
มันไม่ควัก
นี่มันกวักอยู่ค่ะมันถึกไฟมันจังกวักแต่บ่ถึกไฟบ่กวัก
อ๋อ
อันนี้ละเอาสวัสดีค่ะ
มันไม่ควักเลย
อย่าทำหล่นนะอย่าทำหล่นมานั่งเลย
สี่
อืมอืม
หัวคุณพ่องได้ไหมวะ
อืม
อ่า
คุณพ่อง สี่
อ๋ออันนี้เขาคงใส่ถ่านข้างในใช่ไหม
ไม่ได้ใส่โซลาร์เซลล์
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อเป็นโซลาร์เซลล์อ๋อที่เซลล์ถือเออ
ผิว เอ้ยบัดนี้บ้านยายก็มีกระตุ้นลายซ้ำบัดนี้
อืม
โอ้รถมันของบ้าน
อ๋อใส่ไอ้แบตเตอรี่เล็กๆเข้าไปเลย
อืม
ไม่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
โซลาร์เซลล์ใช้แสงพระอาทิตย์
มันแบบ
อ่า
มันนั่นเลย แบบเหมือนเอ๊ะอะไรนะตุ๊กตาที่อยู่ในหน้ารถอ่ะ
เออ
สบายดีก็
จ้ะ
เห็นบ่เนี่ยลูก ผักบ่ลูกเนี่ยผักบ่ สบายดีก็จุ๊บจ้ะ สบายดีก็จุ๊บจ้ะสบายดี
บังแน่ บิว
คุณอ่ะป้า
ป่านนั้นเจ้าบ่อยากลงมาบังแน่ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน
จ้าก็จ้า
อืมว้าว
หมู หมูอีก
บ้านยายหลายแล้วบ้านยาย เฮ้ย นั่งก่อนนั่งก่อน
ยายชอบแต่งแบบนี้เนาะ
เพิ่นบ่มา <laughs> เพิ่น ชวนไปไสก็บ่ค่อยไปดอกเพิ่นไปเรียนพร้อมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้คิดว่าสิเข้ามาถึงกรุงเทพนึกว่าสิมาแค่ขอนแก่นแล้วก็ แบบบ่ฮู้ว่าสิเลาะไปทางใดหั้นนะก็เลยเพิ่นมาเรื่อยๆก็เลยบอกว่าอยากมาพี่ก็เลยพามา
คุณยายสะสม
อันนั้นน่ะชวนไปไสมันก็บ่ไป แม่น บ่มักไป
โอ้ยนะ สวัสดียังอ่ะสวัสดีคุณยาย
สวัสดีสวัสดียายก่อนสวัสดีก่อน
ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยเลย แป๊บเดียวโต
3 ขวบนึงเด้อนี่
3 ขวบ อ๋อ
3 ขวบ
หลานสาวฉัน 2
น้องวิลลี่
ขวบกว่าก็ไม่กินนมขวดแล้วเขากินนมกระป๋องนมกล่องอ่ะUHT
เห็นไหม
อ่ะ
มีคนยายบอกว่านี่
เห็นพ่อน้องบอกว่า3 ขวบบุ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
แล้วชื่อยังลูกเจ้าชื่อ
เห็นไหม
ซื้อหยังซื้อหยัง
ยัง
ยายถามชื่ออะไรคะ
ซื้อหยัง
วิลลี่ค่ะบอกเลย
ที่จริง3 ขวบก็เรียนอนุบาล 1ได้แล้วนะ
ฮะ
เรียนอย่างจะช้า
เออ
ได้
ก็คือกันเลยหั่นน่ะ ก็คือกันเลย
อืม
ก็คือกันเลยหั่นน่ะ
มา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 
บอกบ้านยายกับกระตุ้นลายครับระวังยากได้ลูกอ่ะ
เนาะ
นั่งเล่นกัน
อืม ครับ
นั่งเล่นกันนั่งเล่น
มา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 
มาแบบบ่มีปีมี
บ่มีขี้มีคู่แต่ว่าไปนั่งพุ่นแหละ
อืม
อ่า
ใส่ผักวะ
สะสมไม่ไหว
ผักยังกระโดดกระเดียนี่
แล้วเราอยู่สะท้องกัน สูบก็เช็คกันแล้วว่าซั่น เนาะ อ่า
เอ้าหาว่าบ่มีปิตา
นอนน่ะนอนนั่นแหละนี่ เย็นอยู่
นอนบ่ นอนบ่
มาอีก
ฮะ
เฮ้ย
ห้างเสริมสวย
โลกเลย
ของสะท้องเคยเห็นเฮ็ดเจ้าเฮ็ดจักปีอยู่นี่
เจอ ฮะ
เฮ็ด
เป็น10 ปี
10 ปีอ่า
แต่ว่าไปกลับไปกลับดอกบ่ได้อยู่นั่นดอก
อืม
อันของเก่าบ่ เห็น เก่าหรือตัวใหม่ บ่แน่ของสะสมแล้วนะ
เลย เนาะ
บ่แน่
อี
ตุ๊กตาแล้วนะ บ่ได้ว่าซำนี้ได้ถ้ามีหม่องเลี้ยงหลายกว่านี้ได้
มักแล้วมักเลยเนาะ
แม่นบ่แน่ ทุกช่องบ่ได้มีหม่องว่าง <laughs> ก็มักแล้ว
สะสม
ก็มัก บิวมักบ่
ดีมากยัง
ฮะ รถพวงกุญแจเพิ่นได้ลูกนี่
ไวไว
พว
อ๋อเรียนแบบ
ง กุญแจเพิ่น
เขาจะล่างก็ตัวขาย
บ่
บ่มีเลยครับ
บ่มีได้ปะ ตอนนี้ก็ทำเล็บให้คุณนาย
นั่นแหละห้างเสริมสวย
ยังลูก
เปิดมาโดนแล้วได้เนาะ
โอ้ โดนแล้ว
แล้วมันเรียนแบบได้เก่งด้วยนะปิงปองอ่ะมันเย็บเองด้วย
ตั้งแต่บ้านเก่า ป้าบิว ยังอ่ะนะ เอากระเทยใส่
โอ้โห เรียนแบบไม่คม มันเรียนแบบไม่คมมันปิงปองเลยมันกระเทยอ่ะ ตัดเย็บเองเนี่ย
เนาะ
ที่ชมพู่มันไปนั่นน่ะเดินเดินเนี่ย
ของจริง
เดินคนเดียวบ่เนี่ยสะจุมเดินคนเดียวบ่
ที่ให้ชุดดู นี่ไงชมพู่เนี่ย
ใช่บ่ ใช่บ่
ที่ให้ดูอ่ะที่มันไป
แบบนี้
ไป
เดินเมืองคานเนี่ย
นั่นน่ะอยากโทรมาเนี่ย
มา
บางๆอ่ะเห็นกางเกงในอ่ะเนี่ยชุดที่ชมพู่ใส่เนี่ยเขาไปเดินเมืองคาน
มา
วีวัฒนกิจบวรท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ได้ร่วม
ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวนั้น
ไป
ประเทศไทยในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ
ตั้งไว้ก่อน
2010 นะครับ กระทรวง
เอามีดตั้งไว้ก็ได้
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงพาณิชย์และผู้ประกอบการภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศเข้าร่วมงาน
ข้าวพายอง
กระทรวงวัฒนธรรมมุ่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ผลักดันให้
ข้าวพายองเข้าไป
เป็นหนึ่งในห้าผู้นำด้านภาพยนตร์ของเอเชีย
โอ้โห
และเป็นจุดหมายของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกด้วยซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับนะได้รับความนิยมจากทั้งในและต่างประเทศถือเป็นปีที่ประสบความสำเร็จและสร้างรายได้ให้แก่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยอย่างภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อที่มาแรง กวาดรายได้สูงสุดในรอบทศวรรษกว่า 720 ล้านบาท
ไม่เชื่อเนาะเลิศจริง
ทำให้ปลุกกระแสของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยให้ตื่นตัวยิ่งขึ้นนะครับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดอันนี้สร้างรายได้กว่า 480 ล้านบาทแล้วก็ปีนี้ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าก็ทำรายได้รวมๆกว่า 300 ล้านบาทกระแสหนังไทยปีนี้สุดจริงๆ
ดูหมดนะ
ซึ่งปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
เพราะปีสามปีดูได้หมด
ประชาสัมพันธ์ประเทศไทย
ดูได้ตลอดเวลา
อาหารไทยให้ผู้ประกอบการ
ตอนนี้ยังเปลี่ยนเป็นรายปี
ได้ชมได้ชิมกันด้วย
นะคะเมนูนะคะต้มยำกุ้งค่ะผัดหมี่โคราชหมี่กรอบใส่กระทงทองข้าวเหนียวมะม่วง
ดูได้ตลอดหนังเข้ามาแล้วเข้าไปดูเลย
จ้าหัวจ้าหัว
นั่งลงลูกนั่งลง
เดือนนี้ดู
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวหาที่มานะ
ยาย
อย่าเด้อ
มีการมอบผลิตภัณฑ์
เอาโทรศัพท์มาแม่เปิดหน่อยมา
ซอฟต์พาวเวอร์
เดี๋ยว
การท่องเที่ยว
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาแม่เปิดให้ลูก
ก็ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวไทยนะครับซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างรายได้ส่งเสริมเศรษฐกิจชาติและสร้าง
ตัวเล็ก ชอบตัวเล็กใช่ไหม
ให้แก่ไทยในเวที
นั่งนั่งนั่งพ่อ
เดี๋ยวได้พ่อ
ไปเองเลย
หายใจไม่ได้
สุดยอดจริงๆคือเทศกาลหนัง
ก็ส่วนใส่เกาหลีนั่นแหละ
สร้าง
พี่เจก็เคยไปมาแล้วนี่
ไป
การหนังค่ะ
14 ปีก่อนแล้ว
เรามาเราเมื่อไหร่เดี๋ยวมาหอดแต่ข้าว
มาขอนแก่นแต่ว่ามาเขาเพิ่นมารถตู้
เราต้องตามข่าวกับทุกวันเนี่ย
จ้ะ
ไม่มีเวลาพูดเลย
มา
พอถ่ายเสร็จปุ๊บส่ง
มาค่ะเขามาหาหมอ
อย่างเดียวภูมิใจไอ้ผมเหนื่อย
มาหาหมออยู่โรงพยาบาลนั่นนะศรีนครินทร์บ่อัน
ปีแล้วตัดชุดใหม่เลยตัดชุดปีแล้วที่จะไปสัมภาษณ์ปูปยา
ปีนี้ปีนี้
ทำไมอ่ะ
แต่ผู้บริหารเปลี่ยนที่ชุด
อ๋อพักครู่เดียวนะ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบเนต C&E ให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นยาวเหยียดแน่นชัดโทษไขอันดับหนึ่ง9 ปีซ้อน
ชอบยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลเพราะช่วยป้องกันฟันผุดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปากได้โอเคเลย
ใช่ค่ะ ใช้เพียงเล็กน้อยก็หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
หอมเย็นดับเบิลมิ้นท์ด้วย โอเค
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียวยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบเนต C&E ให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้น ยาวเหยียดแน่นชัดโทษไขอันดับหนึ่ง9 ปีซ้อน
Samsung Galaxy S24 Ultra บวกปุ๊บเจอปั๊บ จะรูปหรือข้อความอยากอ่านอะไร บวกเลย Galaxy S24 Ultra
สนับสนุนโดยเบเกอร์ซอสครีมตรารักเซ็นอร่อยเข้มเต็มชิ้น ตีภูเขาในตำนานเฮเซลสโนว์ส่งต่อความงามจากรุ่นสู่รุ่น นิวราวันส่งผมสวยทันสมัยทุกทรงวิกผมแท้100%คอผมดกหนาที่นิวราวัน ยาเป่าคอซานเจนซีวาส่วนผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น
คว้ารางวัลขวัญใจมหาชน Nine Entertain Award 2024 M1 เบลล่ารานี M2 อิงฟ้าวราหะ M3 กรีนสโรชา M4 แจนรัชตะ M5 จีสุธิรัตน์ M6 ไมกี้ปณิธา M7 นุนิวชวริน M8 พีพีกฤษ M9 ไรอันกาดบัณฑิต และร่วมโหวตรางวัลคู่จิ้นแห่งปี Nine Entertain Award 2024 Y1 ชาลีกามิน
หนึ่งสองสาม
Y2 ฝ้ายโยโกะ Y3 ฟรีนเบคกี้ Y4 กราฟจีน่า Y5 เก้า
ก็จะประมาณนี้ลูกสาวข่อยก็ได้ <laughs> ขาลายถมถ้วยอยู่
สักลาย
ไปได้สระผมแล้วล่ะสบายปะ เบาหัว
สามมาไทยว่าไง สักลายเลย
บ่ได้ตั้งใจมากก็เลยบ่ได้เอาข้าวจี้มาฝาก เพราะว่า มาหลายมื้อเนาะมาตั้งแต่วันที่ 13
มาเดิน13
ค่ะ อยู่ขอนแก่น2 มื้อแล้วเนาะ
โอเค
เออก็เราก็บำรุงอยู่วิตามินใส่
ยัง
เวลาสระผมเสร็จเราวิตามินใส่ตลอดเลย
ยังเหมือนเดิมเจ๊
อืม ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองมันก็ต้องเหี่ยวไปเพราะปีนี้ 71แล้วเนี่ยไปทาเล็บเจลมาเนี่ย
สีเล็บสวยมาก อ๋อ สวย สวย
สีเจลเพิ่งทาเมื่อวานเนี่ย
สวยมาก <laughs> สีม่วง
ซื้อออนไลน์แบบซื้อจากโกวาบีเสร็จแล้วเราก็สั่งเขาเราก็เข้าไป
อ๋อ
แต่ละคนสิพาไป
ทำนัดเขาไว้ว่าจะเข้าไปทา
แต่
อืม
แต่ละคู่แต่ละคนจะพาไปเที่ยว อยู่นี่เมื่อยเลย
<laughs>
เราเที่ยวก็ได้เลย
เอื้อยนะเอื้อยนะโทรมาอยู่บ่
ฮะ
เอื้อยอันที่ว่าอยู่ลาดพร้าว
ต้องโอนจ่ายเขา
มาผมมาเวลาตัวชั่วโมงยังอะไร
โทรมาบ่
คนหนึ่งก็จะพาไป
<laughs>
ดูโอน
ไปใช่
พี่พาไปเที่ยวภูเก็ตโอ
จ่าย
ว้า
้ยเมื่อยเลย
ย ถ้าแบบบ่มีเรื่องให้ดอกติ
อืม แต่ละคน
ผู้หญิงผู้ชายฮู้แล้วบ่ ผู้ชาย แล้วผู้ชายอีก
เพิ่มได้นะจ๊ะ เอา800นะจ๊ะ เพราะของมันก็ขึ้นราคาก็ต้องขึ้นได้แหละ
ขึ้นหมดเลยตอนนี้
เออ ขึ้นราคาได้จ้ะ ไม่ใช่ว่าราคานี้ตลอดไปมันไม่ได้หรอก
<laughs>
ก็ขึ้นได้ เออจ่ายนะจ้า
ไปส่องหน้าบ้านก่อน
เออ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
นะโตไปอยู่ไหน
สวัสดีค่ะอยู่บ้าน
เอาเดี๋ยว เป็นหยัง
อยู่ซื่อๆนี่ล่ะ
เลิกกันไป
เลิกแล้ว
โอ้ตายแล้วอยู่บอกไปเฮ็ดงานมา
ฮะ
กูจะบอกไปเฮ็ดงานเนี่ยแบบ
<laughs> เลิกได้2 ปีแล้วเนี่ย
ลูกมันต้องไปป่ะน่ะ
ลูกก็อยู่กับหนูนี่แหละ แต่อยู่บ้าน
มีแฟนไหมหรอตัว
บ่
คือมาน้ำเพิ่นมา
มานำหมู่พามา
ถ่ายคอนเทนต์ กลับฟังคนเข้ามาเนี่ย
กับวันที่ 19น่ะน่าจะออกจากกรุงเทพแล้วก็ วันที่21กลับลาว
ว่าอยู่ต้องการอยู่ว่าไม่เฮ็ดงาน
อ๋อบ่จ้ะบ่ได้อยู่ร่วมกันแล้วเพิ่นไปมีเมียใหม่แล้ว
อ๋อ
มีลูกแล้ว2 ปีแล้ว
โตได้ป่ะเนี่ยมีไหมหรอวะ
บ่อยู่กับลูก
จะกวบแล้ว
<laughs> ลูกบ่ เดือนหน้านี่ก็12แล้วจ้ะ
ย่างเลยนะพี่เพชรถามหา
บ่
เป็นหลักอะ
<laughs> เดี๋ยวไปหาป้าเพชรก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง ไปหาคนรู้จักก่อนนะ เมียวเมียว
สาวทอง
สวัสดีจ้าป้าเพ
จ้าลูกโอ้ยโอ้ยสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะค่ะ
น ขอบคุณค่ะ อ้วน
สบายดี
อ้วนอ้วนมากเนาะ
แต่สวยสวย
หรอ
อืม
ร้อน
สบายดีนะลูกนะอ่า
สบายดีค่ะ
มาเที่ยวกันเหรอ
มาเที่ยว
ไม่มาอยู่เมืองไทยแล้วเหรอ
ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยววันข้างหน้าคงมาแหละ
อ่า
แต่ตอนนี้ยัง
ยัง
ไม่
ดีลูกอยู่บ้านเราสบายดี
ให้ลูกดูแลตัวเองได้ก่อน
อืม
ให้เขาแบบ อยู่คนเดียวได้ก่อนตอนนี้ไปไหนก็ยัง
อ่ะ แล้วหนูล่ะหนูก็แต่งงานใหม่ยัง
ยังไม่มีเลย <laughs> แต่งงานเลย
เตยยังเป็นโสดเลย
เหรอ
เออเตยก็โสดลูก
เตยยังโสดเหรอเตย
เออ
ยังทำงาน
อยู่ที่เดิมเออทำงาน
อ๋อ
เตยกับทองเนี่ยอายุพอๆกันเลยมั้ง
เท่ากันเท่ากัน
31อะไม่ใช่
ใช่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 เท่ากันกับใบเตย
เออ เออรูปร่างก็คล้ายๆกัน
<laughs> เท่ากันกับใบเตย
เออดูแอบดูไอ้นี่อยู่เหมือนกันว่าอุ้ยเขาอยู่บ้านเขาก็สบายดีเนาะเออ
อ่า ค่ะก็สบายดีก็
ดีแล้วลูกเดี๋ยวนี้บ้านเมืองไทยก็ยังว่าแหละเงินทองมันก็ยังหายากเหมือนกันนะ
จ้ะ อืม
มันไม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนหรอกเมื่อก่อนยัง
เพราะว่าหนูก็ไม่คิดว่าจะได้มาที่นี่ไงก็ไอ
อืม
ตอนแรกมาขอนแก่นขอนแก่นแล้วก็เลย บ่าวเตียงเขาก็เลยพาเลาะเลาะเลาะมาก็เลยบอกว่าเข้ามาถึงนี่แล้วก็เลยบอกพาไปหน่อยเขาก็เลยพามาใช่
เออหาป้าหน่อย
ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาเพราะว่ามาตั้งแต่วันที่13แล้วไง
เออ
จ้ะ
13
วันนี้ก็17แล้วนะ
แล้วกลับมาแหละ
กลับ น่าจะ กลับ19กลางคืน
อืม
19กลางคืนคือไปพักขอนแก่นแล้วก็
อืม
21ไปลาว ข้ามลาวตอนนั้น
หนูไปข้ามที่ไหน
มุกดาหาร มุกดาหาร
ก็ขายครีมขายอะไรเหมือนเดิม
ไม่หนูไม่ได้ขายอะ
ไม่ได้ขาย อ่ะ
<laughs> เพื่อนขาย
เพื่อนขายอ๋อ
ไอ้ใช่ ใบเฟิร์นขาย
เออเออเออ
เพื่อนมาไอ้ที่หนูมากับเขานี่แหละ
อ่ะอ๋อเฟิร์นก็มาด้วยเหรออ๋อ
มา ลูกเต้ามาหมดเลย
เฟิร์นคนสวยอะนะเออเพื่อนเพื่อนซีตัวเองอะนะเออเออเออ
ใช่มามา ใช่ใช่ มาด้วยมาหมด ลูกเขาแฟนเขา
อืมอืม
มากับเขานั่นแหละ
เอามาครอบครัวเขาอืมอืม
ใช่เพราะว่าเขาขับรถมาเลยไงแล้วหนูก็มาด้วย
อืม ดีลูกดีทองดีดีลูกเออผู้ติดตามใช่
ผู้ติดตามผู้ติดตาม <laughs> ไปไหนเขาเอาไปด้วย
เออดี
ไปเพราะว่าอยู่คนเดียวมันก็ไปง่ายเนาะ
เห็นในนี่อยู่เออ เออ
แบบเราไม่ต้องห่วงใคร
ก็ไม่ได้ทำนาทำอะไรแล้วใช่ไหม
หนูไม่ได้ทำหนูอยู่คนเดียว
จ้า
หนูอยู่คนเดียวหนูไม่ได้ทำอะไร
เออ พูดดีนะทองนะ
อืม